ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคน
ฮัลโหล สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกับพี่ฝนและ
แล้วก็พี่เอกนะครับ
วันนี้เราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า
Squish Squat อะไรสักอย่าง <laughs> เป็นเกมแนวเขาเรียกว่าอะไรแนว Ragdoll ครับ
แนว Ragdoll คืออะไรอ่ะพี่เอกพี่ฝนไม่เข้าใจอ่ะ
ก็คือเป็นเกมแบบเล่นๆขำๆไปอย่างนี้แหละ แล้วเราก็สามารถที่จะเมื่อก่อนมันจะมี Ragdoll ตัวหนึ่งที่แบบกลิ้งตกจากบันไดใช่ไหมแต่ว่าพี่เอกไม่ได้เล่นหรอกอันนั้นอะ เออแต่ว่าอันนี้รู้สึกจะมีเครื่องแบบทรมานร่างกายตัวเองอยู่ด้วยดูดิ
จริงเหรอ อันเนี้ยดูอะไรดิ ดูดิสิ ดูดิพี่เอกดูดิดิ
อะไรอะ
เดี๋ยวพี่ฝนจะเข้าไปดูนะ
กด E เหรอปุ๊บอุ้ย
ใช่ลองกดอีกเอ้า
เออพี่เอกโดนบีบอะ
ทำไมเหลือแต่หัวแบบนั้นอ่ะ
มันตัวมันแบนอะ
จริงเหรอ เดี๋ยวพี่ฝนเข้าบ้างเอ้ย
เออ
เฮ้ย เฮ้ยพี่เอกดูดิ
<laughs>
ดูพี่ฝนดิ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวลองเข้าไปใหม่
เดี๋ยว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 
อ๋อมันเข้าไปแล้ว
เข้าได้ที่ละคนเหรอ
เอ้ยเข้าได้ทีละคนเฮ้ยดูดิ เฮ้ย พี่ฝนตัวเล็กนิดเดียวอ่ะ ดูดิ
อะไรอ่ะพี่ฝน
เฮ้ยทำไงดีอ่ะ
ดูหน้า
ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย มันมีอันอื่นด้วยอ่ะ
<laughs> ไหนอ่ะ
เพียบเลย ไม่รู้อันนี้อะไรอ่ะ
อ๋อ
อันนี้อะไรไม่รู้เหมือนกันพี่เอกดูนะ เฮ้ย พี่ฝนเข้าไปอยู่ในลูกแก้วอ่ะ
อ่ะแล้วเข้าไปทำอะไรอ่ะ
ดูดิเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย มันหมุน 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 โอ้ my god เอาออกมาแล้วอ่ะ
อ้าวออกไป แล้วเหรอ ลองดูดิ เราไม่เห็นมันหมุนอะไรเลยอุ้ยหมุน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  โอ้ โอ้ยเวียนหัว พี่ฝน
ตรงนี้มันอะไรก็ไม่รู้อ่ะพี่เอกดูดิ
พี่ฝนพี่เอก
ตรงนี้มันเครื่องอะไรก็ไม่รู้อ่ะเดินไปเดินมาตรงเนี้ย
โอ้ อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ตรงนี้ไง
ตรงนี้คือ
ตัวกระปิดลิดลอย เดี๋ยวพี่ฝนลองใช้เครื่องเล่นอันนี้ก่อนดีกว่า
อยู่ตรงไหนเนี่ย
เครื่องเล่นอันนี้อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน มองเห็นไหมกระโดดกระโดดอยู่เนี่ยเห็นไหม
กำลังไปกำลังไป
เฮ้ยมีคนใช้อยู่ เดี๋ยวเพื่อนเราเล่นบ้าง
อ้าว
นี่
คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
อ้าวแล้วหัวไปไหนอ่ะ
เฮ้ย
กลายเป็นลูกปิงปองเหรอ
หัวเราไปไหนเราก็ไม่รู้
<laughs> ดูของพี่เอกดิ เฮ้ยพี่เอกกลายเป็นลูกปิงปองแล้วอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ย ตรงนี้มันมีเครื่องอะไรอยู่ก็ไม่รู้อ่ะพี่เอก เฮ้ย แล้วหัวเราหายไปอ่ะ
อ๋อ อันนี้คือเข้าไปแล้วทำอะไรอ่ะอ๋อมันจะเป็นนั่งเป็นท่าของมันเนี่ยตรงนี้ดูดิ
จริงเหรอเดี๋ยว
เนี่ยพี่ฝน
พี่ฝนขอกลับมาเป็นตัวเดิมก่อนดีกว่า
เราต้องกด respawn ข้างบนป่ะเออนี่ไงใช่กด
ไม่รู้เหมือนกัน
respawn ข้างบน
นี่เอาล่ะ เรียบร้อย มา พี่ฝน
อ้าว
reset ตัวละครแล้วแป๊บนึง
โอเค
มากลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วโห
อะไรอ่ะ
อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
50 เหรียญใช่ไหมโอ้ไม่มีตังค์อ่ะ
ตรงนี้มันเครื่องอะไรก็ไม่รู้อ่ะพี่เอก เครื่องอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ดูดิ เดี๋ยวลองเข้าไปดูก่อนดีกว่า
ไม่รู้ดิอันนี้ทำยังไงมันใช้ยังไงอ่ะ
ใช้ยังไงก็ไม่รู้ว่าเข้าทางไหนล่ะเออ
เอาเข้าไม่ได้อ่ะ
เราเข้าไม่ได้อ่ะ ดูดิ
เข้าไม่ได้แสดงว่าต้องเสียตังค์ป่ะ
โหเสียดาย ใช่ น่าจะต้องเสียตังค์นะ
อันนี้อะไร
เข้าไม่ได้อ่ะ
อะไรมาห้อยตองแต่งตองแต่งอยู่เนี่ยเอ้ยฮัลโหล
มันเป็นเหมือนกับที่นี่เปล่า เครื่องตีอ่ะ ที่เครื่องวัดพลังอ่ะพี่เอก
เหรอที่ต่อยอ่ะเหรอ
ใช่พี่เอกตรงนี้ดิ อันนี้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ไหนดูดิ
เนี่ยลองดูนะ
เอ้ย
เฮ้ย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 มันเป็นเครื่องเหวี่ยง
ไอ้แต่ละคนอะไรกันเนี่ยทำไม
เฮ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้โห
โอ้มีคนใช้อยู่อ่ะเราใช้ไม่ได้มีคนใช้อยู่
โอ้โหเหวี่ยงไปแล้ว โอ้โหเหวี่ยงไปแล้วอ่ะ มันเหวี่ยงไปแล้วเว้ย
เอ้ย
พี่เอกดูนี้ดิ อันนี้มันเป็นเหมือนกับช้อนดีดอ่ะ
โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอก
เนี่ยพี่เอกดูนะ พี่เอกดูนะ เป็นเหมือนกับช้อนดีดอ่ะ
ดูอะไรยังวิ่งมาไม่ถึงเลยอ่ะ
นี่มาแล้ว
เอาไปไหนแล้วอ่ะ
มันกระโดดไปไง มันจ้ำไปไง
ลองดูบ้างดิ
ใช่ อันนี้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยโอ้เออก็สนุกดีนะ
นี่เครื่องอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เครื่องอะไรอ่ะ
นี่เครื่องกระโดดอ่ะ ไม่รู้อ่ะเฮ้ย
อะไร
มันเป็นกับเหมือนกับ ตัวเราลอยขึ้นมาได้อ่ะ
โอ้ The Matrix เหรอ
ใช่ตัวเราลอยขึ้นมาได้แบบนี้น่ารักดี
แล้วอันนี้เอาไว้ทำอะไรอะครับเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ปั๊บ เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตรงนี้มีลูกโป่ง
โอ้ยโอ้ยโดนเวียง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 โอ้ยเวียนหัว
ทำไรอ่ะ โอ้ยเวียนหัวไหม
สุดๆอะ
พี่เอกมาดูนี้ดิอันนี้มีลูกโป่งด้วย
อ้าว BM Noob กลายเป็นลูกชิ้นปิงปอง
พี่เอกพี่ฝนมีลูกโป่ง
เฮ้ยได้ด้วยเหรอ
เนี่ย
ของฟรีเหรอ
ดูดิ เออของฟรีดูดิ
เอ้ยของฟรีชอบชอบ
ลูกโป่งต้องแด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 ง
เท่เลยของฟรีของฟรี
เฮ้ยแล้วมันลอยไม่ได้อ่ะ มันลอยไม่ได้เอ้าเพื่อนเพื่อนอยู่ในเครื่องปั่นน้ำผลไม้
อันนี้อะไรอ่ะ
เดี๋ยวลองเข้าไปดูมั่ง
พี่ฝน
พี่ฝนเข้ามาในนี้แล้วเอ้ย
เฮ้ยมาดูเครื่องนี้ดิเฮ้ยเท่เท่
พี่เอกพี่ฝนโดนปั่น
เท่ดูของพี่เอกดิ
พี่ฝนโดนปั่น
มานี่ดิมานี่มานี่ดูดิดูตัวเห็นตัวป่ะ
ไหนไหนไหนหรอโอ้โหทำไมตัวสูงขนาดนั้นน่ะเป็นเปรตเหรอ
นี่นี่นี่เครื่องยืดตัว
ไหนเครื่องยืดตัวเหรออันไหนอ่ะ
เปรตอะไรนี่เครื่องยืดตัวนี่เครื่องยืดตัวเครื่องยืดตัวเออ
เนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ เฮ้ย ฮึบโอ้ย
<laughs>
ตัวใหญ่มากโอ้ my god โอ้โหเพื่อนเราก็ตัวใหญ่เหมือนกัน
เครื่องยืดตัวเอ้ยนี่น้ำนี่นาใช่ไหม
น้ำตัวเบลอเลยอ่ะดูดิ
น้ำตัวเบลเลอร์เลย
เออตัวยืดมาเลยอ่ะ
แล้วมันมีเครื่องหดตัวไหม
เครื่องหดตัวเหรอไม่แน่ใจเหมือนกันนะอันนี้เครื่องอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อันนี้ทำอะไรอ่ะ อันนี้อะไรไม่รู้ฟึบ
เฮ้ยอันนี้เครื่องอะไรอ่ะ
ปีดเอ้ยโอ้ยเพื่อนมีพลังซุปเปอร์ไซย่า
เฮ้ยเครื่องดีดเอ้ยเครื่องดีดไปแล้ว
ไหนเนี่ย
ไปแล้วไปแล้ว
พี่กลายเป็นซุปเปอร์ไซย่าไปแล้ว
เดี๋ยวขอปีนขึ้นมาข้างบนก่อน
อันนี้อะไรอ่ะ
ปีนขึ้นมาได้เปล่าไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย หนึ่งสอง สามเอาไม่ไปพี่เอกตัวยาวเกินยิงไม่ไปอ่ะ
นี่อันนี้มันเป็นสไลเดอร์นี่บรึบ
พี่ฝนมันยิงพี่เอกไม่ไปอ่ะ
บรึบ เฮ้ยมันไม่สไลด์อ่ะพี่เอกสงสัยพวกเราตัวยาวเกินไปอ่ะ
พี่เอกตัวยาวเกินเดี๋ยวพี่เอก respawn กลับไปใหม่ดีกว่า
เฮ้ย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 ทุกคนทุกคนทุกคนตัวลอย ตัวลอยตัวเด้งมาก
เรียบร้อย
ตัวเด้งมาก
พี่เอก respawn กลับมาแล้วเดี๋ยวไปใหม่ไปใหม่ไปใหม่
นี่
เฮ้ย
เดี๋ยว respawn แป๊บนึงตัวเล็กก่อนขอเป็นตัวเล็กก่อนแป๊บนึงเออเมื่อกี้สังเกตอยู่เหมือนกันว่ามันเป็นสมองอ่ะ
เดี๋ยวค่อยไปเล่นสมองเดี๋ยวค่อยไปเล่นสมองมานี่ดีกว่า เฮ้ยอันนี้เขาเกิดอะไรขึ้นน่ะ
เดี๋ยวพี่ฝนเข้าไปดูในสมองก่อนดีกว่า
เดี๋ยวพี่เอกขอยิงปืนใหญ่ก่อนดิ
ยิงปืนใหญ่ไปไหนอะอยู่ไหนเนี่ย
ปังโอ้กระแทกแตกเลย
อยู่ไหนก็ไม่รู้
เอ้าข้ามไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยพี่เอกข้างบนน่ะข้างบนมันมีเหมือนกับอะไรก็ไม่รู้อะ
เฮ้ย <laughs> อันนี้ตัวอะไร
พี่เอกมาดูนี่ดิ
<laughs> กำลังไปเดี๋ยวก่อน
อันนี้เป็นท่านั่งเหรออันนี้ต้องซื้อของอะ
ไหนอ่ะ เอ้าเฮ้ย
นู่นน่ะ
เฮ้ย แย่แล้วพี่ฝน
ฮะ
พี่เอกวิ่งกลับหลัง
มานี่มานี่มานี่เร็วข้างบนเหมือนกับมีอะไรก็ไม่รู้ให้เราปีนขึ้นไปอะ
โอ้ ตายแล้ว
เร็วขึ้นมาเร็ว
<laughs> ตายแล้วอยู่ไหนเนี่ย ไปไม่ได้แล้วดูตัว
พี่เอกอยู่ไหนเนี่ย
ดูตัวดิ
อยู่ไหนเนี่ย
นี่อะดูตัวดิ
เอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
ไม่รู้วิ่งผ่านตรงนี้มาเนี่ย
เนี่ยเหรอ
เออเนี่ยเราเอากลับไม่ได้ด้วย
เอ้า
<laughs> โอ้ทำไงอ่ะเอ้ยเอ้ยกลับมาได้แล้วกลับมาได้แล้ว
อันนี้อะไรอ่ะเฮ้ยอุ้ย อันนี้ตัวโหดอ่ะ
ไม่ได้ตัวโหดนะมันเหมือนมันนั่งใช่ป่ะ
เออมันเหมือนเฮ้ยเอากลับคืนมาแล้ว
อันนี้มันกลับหน้ากลับหลังอะ
เฮ้ยมันกลับหัว กลับหน้ากลับหลังอะดูดิเฮ้ยฝั่งนี้ได้เปล่า
นี่เรา พี่เอกว่าพี่เอกต้อง
ฝั่งนี้ได้เหมือนกันนะ
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ยฝั่งนี้เข้าไม่ได้อ๋อฝั่งนี้ต้องเสียตังค์
ว้า
นี่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่นี่กลับหัวก่อน นี่
ไม่ได้แล้วเราเคยกลับไปแล้วไง
กลับได้เปล่ากลับไม่ได้แล้ว อ๋อกลับไม่ได้แล้วเดี๋ยว respawn กลับมาก่อนฮึบ
เออ
พี่เอกเดี๋ยวไปข้างบนกันดีกว่าข้างบนมันมีเหมือนอะไรก็ไม่รู้ว่าสูงสูงข้างบนอ่ะเป็นบันไดอ่ะ
ได้ เฮ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะพี่ฝืน
ปร ด ปรืด ปรืดพี่เอกอยู่ไหนอ่ะ
พี่เอกเจอเนี่ย พี่เอกยืนอยู่กับมนุษย์กระต่ายสีขาว
ไหนมนุษย์กระต่ายอยู่ไหน
เนี่ยอยู่ตรงนี้ไง
ไหนอะตรงไหนกระโดดกระโดดดิมองไม่เห็น
จุดเริ่มต้นเลย
จุดเริ่มต้นเลยเหรอเฮ้ยพี่เอกพี่ฝนเห็นคนหัวโต
ไหน
เห็นคนตัวโตไม่มีหัวเนี่ยดูดิ
แล้วหัวเขาหายไปไหนอ่ะ
ไม่มีหัว เออไม่รู้เหมือนกันเอาเพื่อนหาย พี่เอกเป็นไรอะ
เออพี่เอกสะดุดน้องบีเอ็ม
เป็นซูเปอร์ไซย่าเหรอเฮ้ยอะไรอะ
ไม่ใช่น้องบีเอ็มเขาไปตรงนี้มันเป็นเครื่องปล่อยพลังงานอะไร
อ๋อเครื่องแบ่งพลังเหรอ
อยู่ตรงไหนพี่เอกจำไม่ได้แล้วเนี่ยน่าจะตรงนี้แหละ
ตรงเนี้ยเหรอ
เออเฮ้ย
เฮ้ยมีคนใช้อ่ะพี่เอกใช้อยู่เหรอ
แหมเป็นไงโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยพี่ฝนก็มีเหมือนกันเอาละเราจะแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าแล้วล่ะครับเฮ้ยพี่ฝนตัวสีขาวมากเลยอ่ะ
คือ เออขาวทุกคนเลย
เออขาวล้วนเลยอ่ะดูดิ
เราไปทางนี้ได้ใช่ไหม
ไปทางไหนเฮ้ยเนี่ยพี่ฝนจะขึ้นไปข้างบนตั้งนานแล้วยังไม่ได้ขึ้นไปสักที
เอามาบันไดเนี่ยเหรอ
เร็ว ใช่บันไดอ่ะข้างบนมีอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไป สูงอ่ะ
สูงอะดิ
แล้วให้ขึ้นไปทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยวปีนขึ้นไปก่อนไม่รู้ไงต้องลองขึ้นไปดู เห็นว่ามันมีสมองด้วยอ่ะเดี๋ยวกลับไปดูที่สมองนะ
คือ ไม่เห็นมีอะไรเลยให้เรากระโดดลงไปข้างล่างนี่ใช่ไหม
เนี่ยเหรอ
เฮ้ยปังอ้าว
เฮ้ยมันเป็นเครื่องอะไรอะพี่เอกข้างล่างอะ
ไม่รู้
เฮ้ย เฮ้ยมันเป็นเหมือนเครื่องหมุนเหรอ
ไม่รู้พี่เอกว่ามันหมุนเหมือนไอ้เนี่ยเครื่องปั่นน้ำผลไม้อ่ะเออเครื่องซักผ้าอะไรพวกนั้นน่ะ
เหมือนเครื่องซักผ้า เออเหมือนเป็นเครื่องซักผ้าอะไรประมาณนั้นป่ะ แล้วนั่นอะไรอะพี่เอก พี่เอกมาดูฝั่งนี้เร็วพี่ฝนจะไปดูสมองอะมาดูเร็ว อยากได้สมองอะ
เฮ้ยอะไรใครเนี่ย
อันนี้อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยอันนี้เป็นเครื่องปั่นเหมือนกันเหรอเฮ้ยพี่เอกพี่ฝนตัวใส
ไหน
เนี่ย ตัวใสมากเลย
อุ้ย โอ้โห
มองไม่เห็นตัวเลยอะ
เราหายตัวแล้ว
เออเราหายตัวไปแล้วว่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
นี่อะไรไม่รู้ ลองดูดิ เฮ้ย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 อะไรอะ
ทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเอ้าเฮ้ย
<laughs> คอหลุดเหรอ
<laughs> เออ
อ๋อคอเป็นสปริง
คอเป็นสปริงอะดูดิ เฮ้ยดูดิ คอเป็นสปริงเลยอะ
โอ้มีคนใช้อยู่อ่ะ
โอ้ my god คอกลายเป็นสปริงเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยว respawn กันแป๊บนึง
โอ้คอหลุด
มองไม่ค่อยเห็นตัวเดี๋ยวขอกลับไปเป็นตัวเดิมก่อนดีกว่า
ตายเลย
พี่อยากไปดูสมองเลย
พี่เอกปิวเดี๋ยวกำลังมาเอ้ย มีน้องคนหนึ่งเรียกพี่เอกให้มาตรงจุดเกิดอ่ะพี่เอกหาไม่เจอ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงมาดูสมองก่อนเร็ว
ไหนอะ
เนี่ยสมองทำอะไรเฮ้ยสมองโต สมองโต
หัวโตเหรอ
ใช่หัวโตอ่ะ
เออเท่ดีเท่เท่
ปึ๊บโอ้โหฉายรังสี
เข้ามั่งดิ
ดูดิ ฉายรังสีมาแล้วอ่ะโอ
เฮ้ยเราเอามั่งเรามั่งเรามั่งเอ้ย
้ แสดงว่านี่เขามีเหมือนกับไอ้นี่ด้วยนะเหมือนกับหนังสืออ่ะแสดงว่าเครื่องนี้จะทำให้เราฉลาดอ่ะพี่เอก
จริงอ่ะ
ใช่ดูดิ
ดูดิ
มันมีเหมือนกับหนังสือลอยๆขึ้นมา
โอ้ยเท่
เออเป็นคนมีความรู้นะเนี่ยดูดิ <laughs> เป็นคนมีความรู้อ่ะหัวโตเลยอ่ะดูดิ
โอ้ เออดีเนาะเท่ดี
เออ ฉลาดฉลาดเห็นไหมล่ะ
แล้วไอ้ตรงนี้คืออะไรเนี่ย
ไปไหนอ่ะ
อะไรเนี่ยเครื่องอะไรก็ไม่รู้ใช้ดิอุ้ยพี่เอกเข้ามาโดนหมุนน่ะ
เครื่องตัวใสไง
อ๋อเครื่องตัวใสหัวโตตัวใส
เออหัวโตตัวใส มันมีอะไรอีกเปล่าที่เรายังไม่ได้เล่นน่ะ
อะไรอ่ะแล้วนี่อะไรอ่ะ
เดี๋ยวตรงนั้นมีเหมือนกับออบบี้อ่ะเดี๋ยวพี่ฝนลองไปดูดีกว่าเนี่ยฝั่งเนี้ย
ไหน โอ้ย หัวพี่เอกกลายเป็นลูกชิ้นไปแล้วอ่ะ
นี่เนี่ยตรงนี้เหมือนกับออบบี้อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อห้ามโดนตรงสีแดงโอ้เรามองไม่เห็นนะดิ
อ๋อเนี่ยเหรอ
ใช่เอ้ยหล่น หล่นลงไปปุ๊บก็ตายเลยอ่ะ
เอ้าโดดยังไงอ่ะ
นี่ไงปุ๊บเอ้ยได้อยู่ได้อยู่แต่แบบว่าหัวโตมากเลยอะขึ้นลำบาก
โอ้ มันหัวโตมันโดดยากเปล่า
หัวโตอ่ะขึ้นลำบากเออหัวโตขึ้นยากขึ้นลำบากมาก
เฮ้ยอึบ
ขึ้นยากอ่ะ
ฮึบฮับ
เดี๋ยวไปดูอันสีแดงก่อนดีกว่า
ฮึบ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 
โอ้มันอันเล็กติ๋วเดียว ฮึบ
โอ้โอ้โอ้โหหล่นน่ะ
ได้อยู่ ได้อยู่
พี่เอกไม่ไหวอ่ะ
เฮ้ยโอ้ได้อยู่เออหัวมันโตแล้วมันมองไม่เห็นนะพี่เอก เดี๋ยวขอกลับไปเป็นตัวเดิมก่อน
เฮ้ย
แป๊บนึง
อ้าวตาย
หัวโตดิมองไม่เห็นเลย
เออเล่นยากแท้
ใช่เฮ้ยมนุษย์กระต่าย เฮ้ยมนุษย์กระต่ายน่ารัก
ใช่พี่เอกเห็นมนุษย์กระต่ายอยู่
เออมนุษย์กระต่ายน่ารักเชียว
คอหลุด
เดี๋ยวขอไปแบบออบบี้แป๊บหนึ่งนี้ เฮ้ยนี่อะไรพี่เอกมีตัว H ด้วยเหมือนกับฮอเลยอะ
ไม่รู้กันเอ้ยเอ้ยโดนอะไรเข้าไปอ่ะ
พี่ฝนขึ้นมาแล้ว เฮ้ยพี่เอก พี่ฝนบินได้
ไหน
เฮ้ยพี่ฝนบินได้
อยู่ไหนเนี่ย
นี่ไง เฮ้ยมีเฮลิคอปเตอร์ส่วนตัว
เออ
เฮ้ยดูดิเฮ้ยบินได้ บินได้อ่ะดูดิเหมือนกับไอ้นี่เลยอ่ะโดเรมอนอ่ะ
ไหนอ่ะ
ใช่ไหมไอ้ time machine อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม้ไผ่อ่ะ
โอ้มีน้องแบตหมดไปคนหนึ่งน่าเสียดายจัง
เฮ้ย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 ลงไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยทุกคนทุกคนลงไม่ได้อ้าวลงได้แล้วโอเค
ไอตัว H เนี่ยเหรอ
ใช่ตัว H อ่ะ
แล้วไงต่ออ่ะเฮ้ยมีอะไรลอยลงมาด้วยพี่ฝน
บินได้ไง
เฮ้ยคอปเตอร์ไม้ไผ่เหรอ
เออเป็นคอปเตอร์ไม้ไผ่
เฮ้ยเท่อะ
นึกชื่อตั้งนานนึกไม่ออก เนี่ยนี่อะไรอ่ะ ไอ้ตรงนี้มีเป็นเหมือนกับไอ้นี่ระเบิดอ่ะ เครื่องยิง กด E ปึ้งโอ้เฮ้ยเบรกอันนี้แจ๋วอันนี้แจ๋ว
อืม ไหนอยู่ไหนเนี่ย
ปืนใหญ่ อันนี้เป็นปืนใหญ่
เออพี่เอกลอยเข้ามาข้างในแล้วอ่ะ
แจ๋วเลย ตึ้งโห เป็นปืนใหญ่อ่ะ โหอย่างเท่เลย ว้าวเลยแบบปุ๊บโอ้ยเพื่อนใช้อยู่เพื่อนใช้อยู่
แล้วเนี้ยไว้ทำอะไรเนี่ย
รอเดี๋ยวรอเดี๋ยว ไปไหนแล้วอ่ะ
อ้าวทำไม BM Noob เหลือตัวเท่านี้
ไปไหนแล้วอ่ะพี่เอก
พี่อยู่ตรงเนี้ยบันไดสีเหลืองอะ
บันไดสีเหลืองเหรอพี่ฝนเมาลูกโป่งข้างบนนะเหรอ
ข้างในสุดเลยอะ ลองกระโดดลงไปดูดีกว่าเฮ้ยอึบ
กระโดดแล้วเป็นไรเปล่าอ่ะ
ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไร
ไม่เป็นไรหรอ
กำลังไปบันไดสีเขียว
เราน่าจะเล่นครบแล้วอ่ะพี่เอกอุ้ยดูนั่นดิเพื่อนบิน
หู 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 หู
เฮ้ยพี่เอก
พี่เอกลอยออกไปแล้วนอกโลก
เพื่อนบินได้อ่ะเพื่อนเสียตังค์เข้าไปอ่ะไปดูเพื่อนเล่นดีกว่า
เฮ้ย มันสูงไปอะ เฮ้ยโอ้โหสูงมากเลยโอ้โห
นี่ไง เพื่อนทำอะไรอ่ะ
โอ้ย
เพื่อนเขาไปแล้วแบบตัวเล็กได้ตัวใหญ่ได้ไงดูดิโอ้โห
อ้าวพี่เอกตายอ่ะ respawn เลยหมันไส้ดิ
ฮึบโอ้โหในนี้มีของเล่นเยอะเหมือนกันนะ
เอา respawn แล้วเดินไม่ได้โอ้เดินได้ละ
นี่อันนี้อยู่ในลูกแก้วโอ้โหโอ้โหเวียนหัว
เนี่ยคุณกระต่ายเขาเดินมานี่แล้วไง
โอ้โหเวียนหัวโอ้ยตก แมปช่วยด้วย อ้าวไปไกลมากเลยพี่เอก พี่เอกพี่ฝนมาไกลมากเลยมาไกลไปแล้วทุกคนช่วยด้วย
ไปไหนแล้วอ่ะ
เฮ้ยมันไม่หยุดเลยอ่ะ
อันนี้เครื่องอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันไม่หยุดอ่ะ
พี่เอกยังไม่ได้เข้าไอ้เครื่องหนูแฮมสเตอร์นี่เลย
ทุกคน
อุ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้
พี่ฝนไปไหนก็ไม่รู้แล้วโอ้ my god
โอ้โอ้ โอ้โอ้เวียนหัว
กลับไปก่อนกลับไปก่อน
โอ้
โอ้พระเจ้าเรามาไกลมากเลยนะเนี่ย
สุดๆดูดิเวียนหัวมากอ่ะ รู้แล้วว่าหนูแฮมสเตอร์มันรู้สึกยังไง
ไหน เฮ้ยหนูแฮมสเตอร์เขาแบบเขาวิ่งเองเปล่าอันนี้มันเป็นเหมือนกับที่ปั่นเครื่องซักผ้าเลย
เข้ามาดิ
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเฮ้ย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 ช่วยด้วยช่วยด้วย
เป็นไงบ้างอ่ะ
ช่วยด้ว ยโอ้โหโอ้โห
โห ลายตา
เวียนหัวมากเขาบอก
ใจเย็นใจเย็น
จอร์จจอร์จจอร์จแกเป็นไงบ้างพี่บอกจอร์จจะอ้วก อันนี้อะไรอ่ะ
ลอยได้โอ
อ๋ออันนี้มันเป็นเหมือนกับเครื่องเหวี่ยงไง
้ หมดอย่างเนี้ย
สนุกดีหมดแล้วมั้งพี่เอกเราน่าจะเข้ามาเล่นหมดแล้วนะ
อันนี้อะไรใสๆอ่ะ นี่อะไรอ่ะ
เดี๋ยวพี่ฝนไปเอาอันนี้ก่อนดีกว่า
โอ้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 
เอาหัวโตน่ารักดี
โอ้ยบล็อกคาปั่น
เดี๋ยวไปเอาเครื่องเล่นหัวโตก่อน นี่เอาหัวโตดีกว่า นี่มาพี่เอก
เท่ดีฮะไอ้ท่อๆนี่ไว้ทำอะไรอ่ะ
เท่ดี นี่หัวโตเท่มาก
<laughs>
อะไรอะ
มันยืนตรงนี้ดิ
ไปยืนอะไรทำนั้นน่ะทำอะไรอะ
กดดิกด
ทำอะไรโอ้
<laughs>
มาให้พี่ฝนดมตดทำไมโธ
แล้วดูหัวดิดูหัว
่ หัวห้อยลงมาเลยโถ่เอ้ย เปียกอยู่ไหนเนี่ย
นี่เขาเครื่องสแกนสมองอยู่
โอ้หัวห้อยเลยอะเฮ้ย ร้ายกาจมากอาวุธชีวภาพร้ายแรง
อ้าวกระต่าย กระต่ายลอยไม่หยุดเลยเฮ้ยตัวอะไร
เอาล่ะเดี๋ยวเรามาปิดคลิปกันดีกว่าเฮ้ย
อ่ะตรงนี้เลยแล้วกันนะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสนุกหรือเปล่าถ้าชื่นชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะคะวันนี้พี่ฝนและ
แล้วก็พี่เอกแล้วก็น้องๆนะครับ
พี่เอกพี่ฝนไม่หายหัวห้อยอะต้องทำไงดีอะ ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ รักทุกคนนะคะ จุ๊บจุ๊บ If you like this video clip, please follow and subscribe our channel. Thank you for watching. Goodbye.
พี่ฝนเป็นไรอ่ะ
พี่หวนหัวห้อยอะดมตดไปเมื่อกี้ดูดิจอร์ดแกยังอยู่ไหม
เออ
เออพี่ฝนจอร์ดก็ไม่สบายเอาหัวดมตดไปเมื่อกี้แรงมากเลย
พี่เอกว่าพี่ฝนยังเอาตดตามมาด้วยเนี่ย
เออใช่ <laughs> บ๊ายบายจ้า โอ้ดูดิหัวห้อยเลยอะ หัวห้อยน้องแหน่งน้องแหน่งเลย
ไปนะ
อู้